ปราสาทคนาก็อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของแผ่นดินไทยนะครับ มันก็คือของไทยนั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้ ทหารพรานเราก็ไปตึงกำลังอยู่ติดกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ตึงกันอยู่แล้ว เราก็จะเอาไม่ให้มันเอาปราสาทคนาได้นะครับ มันไม่สนใจว่าประชาชนมันจะตายเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของประชาชนคนชาติเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มันต้องการเรื่องคะแนนนิยมนะครับ มันรบมามันก็แพ้นะครับ แต่ว่า มันปิดหูปิดตาปิดข่าวมันจะออกข่าวว่าเนี่ยของมันเนี่ยมีแสนยานุภาพมีกองทัพที่เข้มแข็งชนะประเทศไทยได้
ยังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องประหนึ่งว่ากำลังกระหายสงคราม อยากจะเปิดศึกรบเต็มทีกับประเทศไทย โดยล่าสุดได้ปล่อยภาพคลิปวิดีโอเคลื่อนรถยานเกราะ BMP1 ใกล้แนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่ารถยานเกราะ BMP1 ของฝ่ายกัมพูชา มีอย่างน้อย2คันที่ปรากฏอยู่ในแนวชายแดนไทยกัมพูชา และยังมีรถบรรทุกสำหรับขนยานเกราะดังกล่าวไปยังจุดหมายอีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นภาพที่ทหารแนวหลังของกัมพูชากำลังเตรียมความพร้อมรถยานเกราะ BMP1 ซึ่งจอดอยู่ในค่ายทหารและได้นำขึ้นรถหัวลากเตรียมเคลื่อนย้ายไปพื้นที่แนวหน้าก็น่าจะเป็นปราสาทคนาตามที่ทางเขมรได้วางไว้ตั้งแต่แรกซึ่งจุดนี้ก็ต้องบอกว่าถือเป็นการเอาอาวุธหนักเข้ามารุกล้ำอธิปไตยไทยชัดเจนเลยซึ่งเพจ Facebook ส่องเขมรระบุใจความว่ากำลังเอารถถัง BMP1 ขึ้นหัวลากในค่ายจังหวัดกำปงธมไปอย่างแนวหน้า ขณะที่สื่อเขมรยังโพสต์คลิปทหารเขมรพร้อมระบุใจความว่าภูมิใจที่ได้เกิดเป็นเขมรปกป้องประเทศและประชาชนจงเป็นนักสู้และไม่ต้องกลัวศัตรูโจมตีคำว่ากลัวคนขี้ขลาดไม่มีอยู่จริงสำหรับทหารอย่างเราถ้าเรากลัวคนขี้ขลาดประเทศและประชาชนจะพึ่งพาอะไรได้รอคำสั่งทุกวินาที ขณะที่เพจ Army Military Force โพสต์ภาพทหารกัมพูชากำลังนั่งรถเพื่อไปแนวหน้าระบุใจความว่าตื่นเต้นกำลังจะไปปกป้องชาติรอรบกับพวกทหารเสียมที่แนวหน้า
ปราสาทคนาก็อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับอยู่ในพื้นที่ของแผ่นดินไทยนะครับ มันก็คือของไทยนั่นแหละนะครับในอดีตทหารพราน เขตรับผิดชอบของทหารพรานกรมทหารพรานที่26นะครับก็รับผิดชอบอยู่ทุกเมื่อก่อนนี้นะครับเราก็ไปตั้งฐานอยู่นั่นนะครับตั้งฐานอยู่ที่ปราสาทคนาแต่เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่กันดารอยู่ลึกมากนะครับแต่มันก็อยู่ในประเทศไทย ตอนหลังๆนี้เราจึงได้ถอนออกมา แต่ในช่วงการรบกันในปี 2568 ที่ผ่านมาปรากฏว่าเขมรตรงนั้นเมื่อก่อนไม่มีเขมรนะครับมีแต่ทหารพรานเราอยู่ พอเราถอนออกมานะครับทหารเขมรมันรู้ว่าไม่มีทหารไทยมันก็ยกกำลังขึ้นไป ต้องการที่จะยึดนะครับตอนนี้มันก็ขึ้นไปวางกำลังเต็มอยู่นั่นนะครับแต่ตอนนี้ ทหารพรานเราก็ไปตึงกำลังอยู่ติดกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ตึงกันอยู่แล้วเราก็จะเอาไม่ให้มันเอาปราสาทคนาได้นะครับ คือเขมรเนี่ยเขาต้องการตรงไหนที่เป็นปราสาทเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นะครับตรงไหนเป็นปราสาทมันจะโกมันจะตู่ว่าเป็นของมันนะครับ แม้กระทั่งมันตู่ถึงเขาพนมรุ้งมันยังบอกว่าเป็นของมันเลยนะครับอันนั้นคือนิสัยของเขมรนะครับ ใช่เขาอยากได้ทั้งหมดเพราะว่าเขาสอนประชาชนเขาแบบนั้นเขาสอนประชาชนของเขาว่า ประเทศไทยหรือว่าเสียมเนี่ยเป็นประเทศที่ ไปรุกรานเอาผืนแผ่นดินของเขาไปเอาวัฒนธรรมของเขาอันนั้นเขาสอนเด็กของเขาในหนังสือเรียนมันเป็นแบบนั้นนะครับมันคนรุ่นหลังๆก็คิดว่าเป็นจริงอย่างที่เขาสอนมานะครับจริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นแผนของฮุนเซนอยู่แล้วนะครับฮุนเซนนี่เขาต้องการที่จะ หนึ่งเรียกคะแนนนิยมนะครับเพราะว่าต้องการให้ประชาชนเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยรักชาติเขาต้องการที่จะเอา คือเขาโยนความผิดให้ประเทศไทยว่าเราไปรุกรานแผ่นดินของเขาไปเอาแผ่นดินเขานะครับแล้วเขาก็ให้ประชาชนเชื่อแล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาต้องเอาแผ่นดินที่ประเทศไทยคืนมาที่ประเทศไทยเนี่ยไปเอาของเขาเนี่ยคืนมานะครับแต่จริงๆเราไม่เคยลุกรานเขาเลยมีแต่เขาลุกรานเรานะครับเขาก็ป้อนข้อมูลตัวนี้ให้กับเขมรแล้วเขาก็มีการยกกำลังเข้ามาแล้วก็จะยึด เพื่อที่จะ ให้เขมรเนี่ยให้ประชาชนเขมรเนี่ยเห็นว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนรักชาตินะครับ คือมันต้องทำอยู่แล้วเพื่อเอาคะแนนนิยมสำหรับฮุนเซนนะครับมันไม่ได้สนใจว่าประชาชนมันจะตายเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของประชาชนคนชาติเดียวกันอยู่แล้วนะครับมันต้องการเรื่องการคะแนนนิยมนะครับ มันรบมามันก็แพ้นะครับแต่ว่า มันปิดหูปิดตาปิดข่าวมันจะออกข่าวว่าเนี่ยของมันนี่มีแสนยานุภาพมีกองทัพที่เข้มแข็งชนะประเทศไทยได้อันนั้นคือมันโกหกประชาชนประชาชนก็หลงเชื่อครับประชาชนเขมรนะครับ เขมรเนี่ยมันไม่มีใจรบ 100% หรอกครับทหารเขมรนะครับแต่ว่าที่ ที่ไปพบกันมากับเขมรน่ะมันไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับ ทั้งทหารทั้งประชาชนทั้งระดับ ใหญ่ๆของเขาก็เชื่อถือไม่ได้คำพูดนะครับ พวกนี้มันจะเป็นล็อกแรกล็อกแรกมันก็จะเป็นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับ มันจะโกงอย่างเดียวนะครับ เชื่อถือไม่ได้ครับ มันก็ จริงๆแล้วปราสาทมันยังไม่สมบูรณ์หรอกปราสาทมันก็เป็นซากหินปรักหักพังนั่นแหละครับ แต่ว่า มันอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอยู่ในมาตราส่วน1:50,000นะครับ อยู่บนที่สูงเขมรมันต้องลงหน้าผาต่ำลงไปนู่นนะครับ แต่ว่าเขมรเนี่ยมันก็ ต้องการได้ เพราะว่ามันโยน ความผิดให้ประเทศไทย มันบอกประชาชนเขาว่าเนี่ยประเทศไทยไปลุกรานเอาปราสาทของเขานะเขาต้องเอาคืนเขาต้องยกกำลังเข้ามา โจมตีผลักดันเอาคืนเนี่ยเขาให้ข้อมูลประชาชนเขาแบบนี้นะครับ ก็ยังตึงเครียดอยู่ตลอด เพราะว่ามีเขมรทหารเขมรอยู่ประจำ แนวชายแดนตึงเครียดอยู่ตลอดนะครับ แต่เราก็ยัง ตึงกำลังไว้ตลอดนะครับ เราพร้อมที่จะปะทะหากว่ามันลุกล้ำเข้ามานะครับ แต่มันก็มีการยั่วยุมีการยิงปืนแหย่มีการอะไรพวกนี้มันยังยั่วยุอยู่อย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละครับโอ้ไม่ต้องห่วงครับของเรามันพร้อมอยู่แล้วนะครับ พร้อม ทหารเราเต็มไปหมดนะครับ พร้อมเพียงแต่เราไม่บอกพิกัดว่าอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองครับ